ทั้งหมดด้วยความเคารพ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรายังอยู่ในบทที่สามใครเงียบอยู่นะคะ แต่วันนี้จะเป็นบทอ่านบทเสริม อ่านบทเสริม อ่า จุดประสงค์คืออ่านแล้วก็สรุปเรื่องราวได้ แล้วก็สองคิดวิเคราะห์เรื่องที่อ่านได้ เข้าใจไหมคะ แล้วก็มีวินัยใฝ่เรียนรู้จิตสาธารณะช่วยกันในการทำงานกลุ่มนะคะ โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
เออแต่ก่อนอื่นครูจะให้ดู การ์ตูนแอนิเมชันเรื่องการดูแลรักษาอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ก่อน โอเคไหมคะ อ่า ตั้งใจดูนะ จะได้ทำงานได้
การดูแลรักษาอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ เพื่อที่จะให้น้องๆ สามารถใช้งานคอมพิวเตอร์ไปได้นาน งั้นเราไปดูวิธีการดูแลรักษาอุปกรณ์ต่างๆ กันเลยค่ะ วิธีการดูแลรักษาแป้นพิมพ์ คีย์บอร์ด หนึ่ง ปัดฝุ่นทำความสะอาดอยู่เป็นประจำ สอง อย่าทำน้ำหกสู่แผงแป้นพิมพ์ สาม คลุมผ้าทุกครั้งหลังใช้งาน พึงประสงค์อื่นๆ เพียงแค่นี้เราก็ปลอดภัยจากเจ้าไวรัสสปายแวร์แล้ว
อ่า จบแล้ว บทแอนิเมชันแฮ
ยิ่งยิ่งฟังยิ่งไม่รู้เรื่อง
อ้าวต่อไป อ้าวต่อไปคุณจะให้แบ่งกลุ่มค่ะ แบ่งกลุ่มแล้วก็แบ่งหน้าที่กันได้เลยว่าเป็นใครเป็นประธานใครเป็น รองประธานหรือทำพาเออทำอะไร
เลขา เลขา
แบ่งกลุ่มเอากลุ่มแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเค ถ้าเอากลุ่มแบบนี้ก็แบ่งหน้าที่กันเลย โอเคไหมคะ
ไม่ใช่
อ่า อันนี้แบ่งกลุ่มกันไว้ อ้าว เอาภาษาพาทีขึ้นมา ภาษาพาทีเปิดไปหลังบทที่สาม อ่านเสริมบำรุง การดูแลรักษาบำรุงคอมพิวเตอร์ เสร็จแล้วให้อ่าน อ่านในใจนะ อ่านบทเสริมการดูแลรักษาคอมพิวเตอร์ การดูแลรักษาคอมพิวเตอร์ อ่านเสร็จแล้วครูจะให้ทำงานเลย อ่านเสร็จแล้วก็จะให้ทำ mind mapping สรุป mind mapping สรุปก็คือการดู การบำรุงดูแลบำรุง รักษา คอม คอมพิวเตอร์ใช่ไหมคะ หนูก็อ่า หนูก็แจกออกมา แจกแตกแตกออกมาว่าอะไร อะไรบำรุงดูแลยังไงหนึ่งสองสามสี่ห้า หมึกครูก็ไม่ออก ประมาณนี้โอเคไหมคะ ให้อ่านก่อน โอเคไหมคะ เดี๋ยวให้อ่านก่อนแล้วก็มาเอากระดาษกับครูโอเคไหมคะเออเสร็จแล้วก็ให้ รายงานหน้าชั้นเรียนตามกลุ่มเลยค่ะ ทำเสร็จหรือยังลูก แล้วก็จะให้ออกมานำเสนอเป็นกลุ่มเอากลุ่มไหนจะนำเสนอก่อน แบ่งหน้าที่กันหรือยังคะ แบ่งหรือยังลูก
เอา
โอเค แบ่งกันหรือยัง
แบ่ง
โอเค ออกมาเลยค่ะ เพื่อนนำเสนอเสร็จก็ตบมือให้เพื่อนนะ สวัสดีครับ วันนี้ครูจะนำเสนอ
สวัสดีค่ะ
อ่าวันนี้กลุ่มของพวกผมจะนำเสนอ
วันนี้กลุ่มของพวกผมจะมานำเสนอ
การ
การดูแล
ดูแล
รักษาคอมพิวเตอร์
รักษาคอมพิวเตอ ร์ อ่า
หนึ่ง จอภาพ ใช้ผ้านุ่มชุบน้ำ ผสมสบู่ อ่อนๆ บิดน้ำให้มันเช็ด บริเวณจอแก้ว และรอบรอบจอ และใช้ผ้าแห้งสะอาดเช็ด ซ้ำซ้ำอีก ครั้ง
นะคะหันออกมาอย่างนี้อ่ะออกมาข้างหน้าเออออกมาข้างหน้าสอง
สอง แป้นพิมพ์ แป้น จับแป้นพิมพ์คว่ำลง ใช้แปรงขัดหรือที่เป่าลมเป่าเศษผงออก แล้วเช็ดด้วยผ้า นุ่มชุบน้ำสบู่อ่อนๆ ระวังน้ำผง
พูดดัง
น้ำดื่มน้ำดื่มหกบนแป้นพิมพ์
เมาส์ควรเปิดฝา ทำความสะอาด ลูกกลิ้งและแกนหมุนที่ สัมผัสลูกกลิ้ง อย่างสม่ำเสมอ
กล่อง สี่ กล่องซีพียูควรปัดฝุ่นหรือเช็ดทำความสะอาด โดยเฉพาะบริเวณด้านหน้าช่องที่ใส่แผ่นดิสก์หรือแผ่นซีดี
กลุ่มของพวกเรา
กลุ่มของพวกเราขอขอบคุณค่ะ
อ่ากลุ่มนี้ มาดูกลุ่มนี้ดิมาดูกลุ่มนี้บัดนี้
เอ้ากูเป็นคนทำไง
มาภูผามาอยู่ตรงกลาง เอาออมสินพูดเลยวันนี้เรามานำเสนอ มาหันหน้า หน้ามามา เดินมาเดินมาเออเดี๋ยวมาอีกเออ เอาพูดเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้
เบิด
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอ
อะไรนะภูผานำเสนอการ
การดูแลบำรุงรักษาคอมพิวเตอร์
อ่าโอเคไปภูผาไปถือ หันหน้าออกมานะลูกหันออกมาถือถือหันออกมาแล้วก็ พูดมาพูดมา อ่า อ่า เห็นไปข้างหน้าให้เห็นเออ
จอภาพ ควร
เอาฟังเพื่อน
หมั่นดูแลทำความสะอาด โดยใช้ผ้าชุบน้ำผสมสบู่อ่อนอ่อน บิดให้หมาด มาก เช็ดบริเวณ
บิดให้หมาด
จอแก้ว และรอบรอบจอ
โอเค
แป้นพิมพ์ ควรทำความสะอาดโดยจับแป้นพิมพ์คว่ำลง ใช้แปรงปัดหรือที่เป่าลมเป่าเศษผง แล้วเช็ดด้วยผ้านุ่มชุบน้ำสบู่อ่อนๆ ระวังน้ำหรือเครื่อง หรือเครื่องดื่มหกลงบนแป้นพิมพ์ หากเปียกให้เช็ดแล้วปล่อยทิ้งไว้จนกว่าจะแห้ง
โอเค
สาม เมาส์ ควรเปิดฝาทำความสะอาดลูกกลิ้ง
มาดู
และ แปรงหมุน ที่สัมผัสลูกกลิ้งอย่างสม่ำเสมอ กล่อง ซี พี ดี เอ้ย กล่อง ซี พี ยู ควรปัดฝุ่นหรือเช็ดทำความสะอาด โดยเฉพาะบริเวณด้านหน้าช่องที่ใส่แผ่น ดิสก์ หรือ ซีดี เพราะเมื่อฝุ่นเข้าเครื่องมาก ๆ จะทำให้เครื่องร้อนจัดได้ง่าย เป็นเหตุให้เครื่องค้าง
ของพวกเรา
กลุ่มของพวกเรา
ขอบ อ่ะ ขอบคุณค่ะด้วย
ขอบคุณค่ะ
อ่ะปรบมือเพื่อน นั่ง อ้าวนำเสนองานเสร็จแล้ว ต่อไปจะมีใบความรู้เพิ่มเติม จะมีจะมีใบความรู้เพิ่มเติมนอกจากหนังสือนะคะครูจะแจกใบความรู้ให้อ่าน ให้อ่านว่าเรื่องมันเป็นยังไง จิตสำนึกในการใช้อินเทอร์เน็ต นะใครอ่านแล้วเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะ การใช้อินเทอร์เน็ตใช่ไหม มีอะไรบ้าง
การป้องกัน
การ
การป้องกันข้อมูล
ทำยังไง
การป้องกันข้อมูลและการป้องกันภัยคุกคามต่อระบบคอมพิวเตอร์
อืม เป็นยังไงบ้าง
การ
ต่อบุคคลอื่น อืม การใช้อินเทอร์เน็ต เป็นโทษแล้วก็เป็นคุณแล้วก็เป็นโทษให้แก่แก่คนอื่นแล้วก็ตัวเราด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็ภัยอย่างอื่นด้วยภัยอย่างอื่นอะไรบ้าง ข้อควรระวังในการใช้อินเทอร์เน็ต ไหมที่เราดูไอ้นั้นการ์ตูนตอนแรกในเรื่องนี้ใช่ไหมคะเขาหลอกเอาเงินเห็นไหม แล้วก็รีบโอนเงินให้เขาใช่ไหมคะ เออต้องดูดีๆอย่าหลงเชื่ออะไรง่ายๆอืม
ทันที
สาม
เอ่อการใช้ web-based อีเมลไม่ควรอย่างยิ่งที่จะใช้คอมพิวเตอร์ จดจำรหัสไว้ในเครื่องเพราะ จะเป็นช่องทางให้ผู้ อื่นใช้อีเมล address เรามา เข้าสู่ระบบโดยไม่ได้รับอนุญาต
เนาะสี่
ไม่ส่งรูปหรือสิ่งใด ๆ ให้บุคคลที่รู้จักทางอินเทอร์เน็ต โดยมิได้รับอนุญาต
ปห้าเราก็กำลังกำลังเล่นอินเทอร์เน็ตมีโทรศัพท์เป็นของตัวเองหรือยังคะ
ยังค่ะ
อ่าบางคนก็มีแล้วใช่ไหมคะอืม เราก็ต้องดูอย่างมีวิจารณญา น
ในการ
แบ่งเวลาเล่น เล่นโทรศัพท์เยอะก็ไม่ดีใช่ไหมคะ อ่าไปเจอคนในโซเชียลทำยังไงนี่เจอหรือยังคนในโซเชียล
เจอค่ะเยอะเลย
เออ
แต่น่าไว้วางใจกันด้วยนะครู
อืมไว้น่าไว้วางใจไหมล่ะเขานัดเจอจะออกไปหาเขาไหม
ไป
ไม่
กลัวไหม
ไม่กลัวไม่กลัวค่ะเห็นหน้าเขาแล้ว
เออ ครูจะให้ทำใบงานสุดท้ายจะให้ทำใบงานสองใบงานโอเคไหมคะใบงานที่
โอเค
สี่แล้วก็ ห้า ใบงานที่สี่แล้วก็ห้า แต่เพื่อนลูก
แล้วไปส่งเลยครับ
ส่งเลย วางเลยค่ะ คุณไม่ต้องวางอันนั้นวางลงมาเลย ค่อยจดให้
โอ้สุดยอดกำลังซื้ออยู่แล้ว
หน้าโต
เรื่องลูกค้า เรื่องลูก เสร็จแล้วส่งเหลือใครเหลือผู้ค้าคนเดียวบอก ไอ้ส่งหรือยังลูก โอเคนั่งที่ค่ะ แม่เก็บลูก ให้ไปเลยไปความรู้ เอาสรุปบทนี้เอาผสมคือดูแลรักษาเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เรานำเสนอกันใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่า แล้วก็ครูก็มีใบความรู้มาให้อ่าน เกี่ยวกับเรื่องการใช้อินเทอร์เน็ตที่เราพูดคุยกันโอเคไหมคะ มีคำถามอะไรไหมลูก
ไม่ค่ะ ไม่มี
อ่ะหัวหน้าบอกเลยค่ะ
เรียนทั้งหมดเป็นตัวละครโลก